มาบัดนี้ข่อยก็สิมาเฮ็ดอันสลัดให้คุณสาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เสียน วันนี้เป็นอาหารคลีนเด้อเพื่อนๆ อย่างละน้อย ส่งเบิ่งหลายอยู่เด้พี่น้อง เพื่อนดอก หลายโลด ใส่เห็ดเนาะแชมปิญญองเห็ดแชมปิญญองจ้ะพี่น้อง แตงกวา แตงกวาบ้านเพิ่นกับลูกใหญ่ๆได้พี่น้อง ซ้ำว่าลูกอัน บักไอ้หยังวันบักบวบเหลี่ยมบ้านเฮาเลย แล้วก็สิเอาเม็ดมันออกเนาะจ้ะเนาะ เอาเม็ดมันออกนะคะเพื่อนๆนี่เอาเม็ดมันออก เอาเม็ดมันออกคันกินบ่เบิดเฮาก็เก็บไว้ได้จ้ะถ้าเกิดว่าเอาเม็ดมัน อันใส่ลงไปนำ ถ้าเหลือแล้วก็ต้องทิ้งจ้ะพี่น้องเพราะว่าเอาไว้ เก็บไว้บ่ได้มัน มันเสียไว้ อัน เม็ดมันเฮ็ดให้เสียไว้นะจ๊ะเนาะ เสียแล้วบ่ได้เสียผู้เดียวมันเสียไปเบิด ทุกแนวเอาโหลด จ้ะ ตามโดยแครอทจ้ะเพื่อนๆ ใส่ข้าวโพดจักน้อยจ้า โรยๆ แป้งข่อยเพิ่นบ่ค่อยมักข้าวโพดปานใดดอกบ่ต้องใส่หลายดอกใส่น้อยๆใส่ประดับ เอาที่สวยงามเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ สลัดเฮามื้อนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะส่ำนี้ละจ้ะพี่น้องง่ายๆ บ่ต้องหยังหลายแค่นี้ละจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย